ครับผม
อีกหนึ่งคำถามนะคะ ส่งมาทาง Facebook ของชูรักชูรสของเราเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ส่งมาว่ารู้สึกแปลกๆค่ะคุณหมอคือหลังจากที่ได้ทานยาคุมกำเนิดแบบแผงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โดยตัวคุณผู้หญิงท่านนี้ค่ะ บอกว่าดิฉันอยู่กับสามีมา 7 ปี มีลูก 1 คนตอนนี้ 3 ขวบกว่านะคะ หลังคลอดทางโรงพยาบาล เขาบังคับให้ฉีดยาคุม 3 เดือนค่ะ คงเป็นแบบฉีดแล้วคุมได้ 3 เดือนนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นไม่ได้คุมกำเนิดส่วนมากดิฉันกับสามีเดือนหนึ่งมีอะไรกัน 1-2 ครั้ง บางเดือนก็ไม่มีเลยค่ะ ส่วนมากที่มีอะไรกันเนี่ยดิฉันก็จะทานยาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉิน
อืม
แต่ปีที่ผ่านมานะคะ สามีขอมีอะไรด้วยบ่อยขึ้น เลยซื้อยาคุมกำเนิดแบบ 28 เม็ดมาทานนะคะ
ค่ะ
หลังจากทานไป 2-3 เม็ดก็มีเพศสัมพันธ์กับสามีปกติ แต่มันแปลกก็คือน้ำหล่อลื่นไม่มีค่ะ ฝืดมากจนเจ็บเลยค่ะ ทั้งที่ปกติก็ดิฉันก็มีอารมณ์ร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยก่อนที่จะมาทานยาคุมกำเนิดแบบ
ค่ะ
28 เม็ดเนี่ยน้ำหล่อลื่นก็มาเยอะด้วยค่ะ เลยอยากทราบว่าสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะยาคุมกำเนิดที่ทานหรือเปล่า
อืม ค่ะ
เกี่ยวไหมครับ
เราคงต้องกลับมาดูว่าชนิดของยาเม็ดคุมกำเนิดที่คุณผู้หญิงท่านนี้ทานเนี่ยเป็นชนิดไหนถ้าเกิดสมมุติว่าชนิดที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนน้อยเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วไม่ว่าจะเป็นยาฉีดคุมกำเนิดหรือว่ายาคุมฉุกเฉินหรือว่ายาเม็ดคุมกำเนิดชนิดที่เป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนต่ำพวกนี้มันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของช่องคลอดที่มันมีน้ำหล่อลื่นน้อยได้
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
เพราะอย่างคุณผู้หญิงท่านนี้บอกว่าเขาก็มีอารมณ์ทางเพศถูกไหมคะโดยธรรมชาติแล้วผู้หญิงเราเวลามีอารมณ์ทางเพศเนี่ย
ค่ะ
มันจะถูกกระตุ้นนะคะแล้วก็จะไอ้ตัวสารคัดหลั่งที่มันจะ
น้ำหล่อลื่นจะมา
น้ำหล่อลื่นที่มันจะขับออกมาในช่องคลอดของเราหรือจากต่อมไอ้พวกบาโทลีนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันจะเป็นผลิตไอ้พวกน้ำหล่อลื่นพวกนี้มันก็จะเกิดขึ้นได้แต่ถ้าในกรณีอย่างนี้คุณหมอคิดว่าเราคงต้องดูประเภทของฮอร์โมนเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนฮอร์โมนที่มีเอสโตรเจนที่เพิ่มขึ้นคุณหมอว่าก็น่าจะดีขึ้นได้
ครับ คือยิ่งฮอร์โมนยาคุมตัวไหนที่เอสโตรเจนยิ่งสูงจะช่วยทำให้เรามีน้ำหล่อลื่น
มันก็จะทำให้เรามีน้ำหล่อลื่นที่มากขึ้นโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเวลาที่เราทานยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ย
มากขึ้น ครับ
ปากมดลูกมันก็จะขับมูกขับสารคัดหลั่งของมันอยู่แล้วแต่ทีนี้ในกรณีอย่างเงี้ยก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่กินฮอร์โมนที่มีฮอร์โมนต่ำเนี่ยจะต้องช่องคลอดแห้งทุกคนอันนี้ไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
คงต้องกลับมาดูชนิดของยาเม็ดคุมกำเนิดปรึกษาได้ค่ะเภสัชกรเนี่ยหรือหมอยาเราเนี่ยเขาก็จะรู้เพราะว่าในตัวยาแต่ละอย่างเนี่ยเขาจะมีบอกอยู่แล้วว่าโอเคนะอันนี้เป็นฮอร์โมนแบบต่ำเลยทีเดียวเป็นโปรเจสเตอโรนอย่างเดียว
ครับ อ๋อ
ค่ะ
อย่างกรณีอย่างนั้นนะใช้สำหรับคนที่ยังให้นมลูกอยู่
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมคะหรือประเภทที่มีฮอร์โมนผสมฮอร์โมนผสมเนี่ยมันก็จะมีขนาดของเอสโตรเจนที่อยู่ข้างกล่องว่า
ครับ
เป็นฮอร์โมนน้อยฮอร์โมนปานกลางหรือฮอร์โมนมากค่ะ
ครับ งั้นก็เข้าไปที่ร้านขายยาแล้วก็ปรึกษาได้เลยว่าอยากได้ยาคุมกำเนิดแบบที่มีเอสโตรเจนสูงมีตัวไหนบ้างให้เขาแนะนำได้เลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
นี้มีหลายยี่ห้อมากๆนะคะ
แต่ว่าอย่าลืมนะคะถ้าสูงมากๆมันก็มีผลข้างเคียงอีกนะคะ
อ๋อ
อย่างเช่นอาจจะมีรู้สึกมีอาการคลื่นไส้รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวรู้สึกเวียนศีรษะมัน
เวียนหัว ค่ะ
งั้น
คัดแน่นหน้าอก
ก็
ก็
อะไรเงี้ยนะคะ
คัดแน่นหน้าอกใช่ค่ะก็คือมันก็จะมี
ลองเพิ่มขึ้นมาจากที่ใช้อยู่สักหน่อยก่อนก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเกิดจะมีปัญหาที่น้ำหล่อลื่นน้อยอยู่
ค่ะก็เอาให้พอดีกับที่เรารู้สึกทานแล้วก็สบายร่างกายของเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รักคืออะไร